สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารเงินไร่ละ 1,000 บาท เงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวชาวนากันต่อนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่ามีสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะคุณผู้ชมที่ในเรื่องของเงินค่าเก็บเกี่ยวข้าวหรือว่าเงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละ 1,000 บาทเนี่ย ซึ่งมีโอกาสนะต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับมีลุ้นแล้วก็มีโอกาสแต่ทั้งนี้นะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ confirm ใดๆเนื่องจากว่าเป็นในเรื่องของการหารือนะครับแล้วก็จะต้องนำเข้าที่ประชุมในส่วนของนบข.ต่อไปนั่นเองฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อนะทีนี้แอดมินนะครับขอพาคุณผู้ชมไปฟังคำแถลงนะครับที่มีการตอบกระทู้ของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับไปฟังกันเลยครับ
แทนราษฎรให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพระท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารได้ตั้งคณะกรรมการนปข.ขึ้นมาใหม่ โดย มอบหมายให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพิชัยชุณหวชิระเป็นประธานคณะกรรมการนปข.ชุดใหม่นี้เมื่อแต่งตั้งคณะกรรมการชุดนี้มาวันที่8ตุลาคม ในขณะนี้ นะครับ อยู่ระหว่างการเสนอนัดประชุมครั้งแรกโดยเลขานั้นเสนอต่อท่านประธาน คณะกรรมการก็คือท่านพิชัยชุณหวชิระนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านรองนายกเป็นประธานกำลังกำหนดวันเชื่อครับว่าคงไม่เกินปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนพฤศจิกายนจะนำเสนอเรื่องนี้เข้าสู่การประชุม และวาระที่สำคัญนั้นมี2วาระด้วยกัน วาระแรก ก็คือทบทวนโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกร ที่เบ็ดเงินอนุมัติไปแล้ว 29,900 กว่าล้านบาทว่าจะทำต่อไปหรือไม่ ถ้าไม่ทำจะปรับปรุงโครงการ เป็นอย่างไร นะครับนี่คือวาระหนึ่งในการประชุมครั้งแรก และมีอีกวาระหนึ่งครับคือมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก ปีการผลิต 2567/68 สองวาระที่สำคัญตรงนี้ นะครับผมเรียนอย่างนี้ครับว่า มาตรการในส่วนของการ สนับสนุนค่าบริหารและพัฒนาคุณภาพผลผลิตการเกษตรของผู้ปลูกข้าวนั้นหรือท่านเรียกสั้นๆว่าค่าเก็บเกี่ยว เป็นเรื่องของการลดต้นทุนการผลิต นะครับเป็นภาระหน้าที่บทบาทโดยตรงของกระทรวงเกษตรที่จะต้องนำเสนอต่อคณะกรรมการนปข.นะครับกระทรวงพาณิชย์นั้นมีบทบาทหน้าที่ในการรักษาเสถียรภาพเพราะฉะนั้นโครงการค่าเก็บเกี่ยวนี้เนี่ย เป็นเรื่องของกรมการข้าวกระทรวงเกษตร ซึ่งผมให้ความเห็นก็ว่า ในโครงการเรื่องของปุ๋ยซึ่งเป็นวาระหนึ่งเนี่ยวาระหนึ่งที่เข้าสู่การประชุมซึ่งเม็ดเงินมีอยู่แล้ว 29,900 กว่าล้านบาทเนี่ย ไม่น่าจะใช้ได้ต่อไปเพราะว่าไม่ตรงกับความต้องการของเกษตรกรและเลยระยะเวลาของการให้ปุ๋ยในข้าวแล้วเข้าสู่ฤดูกาลจะเก็บเกี่ยว นะครับเชื่อครับว่านโยบายโครงการในเรื่องของการช่วยเหลือปุ๋ยกับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยน่าจะมีการทบทวนและยกเลิกและปรับเปลี่ยนโครงการ ส่วนการปรับเปลี่ยนโครงการนั้นจะปรับเปลี่ยนโครงการเป็น ค่าเก็บเกี่ยวหรือไม่เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับกรมการข้าว หรือปลัดกระทรวงเกษตรหรือรัฐมนตรีว่าการเกษตรนำเสนอต่อคณะกรรมการนบข.เพราะเป็นเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตเป็นเรื่องของภาคการผลิตซึ่งกระทรวงเกษตรมีบทบาทหน้าที่ในการรับผิดชอบโดยตรง นะครับผมก็กราบเรียนผ่านไปยังผู้ที่ถามกระทู้นะครับท่านสสชัชวาลแพทยไทยนะครับรออีกนิดเดียวผมเชื่อว่าคณะกรรมการนบข.จะประชุมไม่เกินต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านจะได้คำตอบครับว่านโยบายเรื่องค่าเก็บเกี่ยวนั้นจะมีหรือไม่ซึ่งผม ก็คาดหวังนะครับคาดว่า น่าจะมีการแก้ไขเรื่องของการปุ๋ยและนำเม็ดเงินเหล่านี้มาช่วยเหลือเกษตรกรโดยเฉพาะเรื่องของค่าเก็บเกี่ยวคาดว่าอย่างนั้นนะครับอาจจะมีการเสนอเรื่องนี้ต่อคณะกรรมการนปข.
และนี่ก็เป็นในส่วนของคำแถลงตอบกระทู้ของทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับทีนี้คุณผู้ชมสำหรับประเด็นเรื่องนี้นะครับโดยเมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นสสของพรรคไทยสร้างไทยครับนายชัชวาลแพทยาไทยนะครับสส101พรรคไทยสร้างไทยแถลงข่าวว่า วันนี้นะครับตนได้ตั้งกระทู้ถามสดต่อนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาและมาตรการพยุงราคาข้าวเปลือกซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้ทางด้านนายณ พินทรศรีสัพพางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับเป็นผู้ตอบกระทู้ก็อย่างที่คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังไปแล้วนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยจะเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีครับคุณผู้ชมแต่รัฐบาลเนี่ยยังไม่มีมาตรการใดๆเกี่ยวกับการพยุงราคาข้าวซึ่งโดยปกตินะครับมาตรการพยุงราคาข้าวแล้วก็มาตรการรักษาเสถียรภาพข้าวเนี่ยจะต้องออกมาตั้งแต่เดือนตุลาคมแต่ขณะนี้นะครับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวยังไม่เห็นซึ่งจะส่งผลต่อ ระบบในเรื่องของเสถียรภาพข้าวนะครับทำให้ราคาข้าวเนี่ยตกต่ำทางได้นายชัชวาลนะครับยังกล่าวอีกว่า ตนยังได้ถามถึงเรื่องของเงินช่วยเหลือค่าสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือว่าค่าเก็บเกี่ยวข้าวนะครับซึ่งได้รับคำตอบว่ามาตรการนี้เป็นมาตรการลดต้นทุนการผลิตเป็นหน้าที่ขอบเขตของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องรอให้กระทรวงเกษตรเนี่ยนำเรื่องนี้เข้าสู่คณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือว่านบข.
ซึ่งจะมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับเพิ่งแต่งตั้งกันไปนะครับเป็นคณะทำงานกรรมการเนี่ยนะครับเมื่อวันที่8ตุลาคมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทตามที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ตอบเนี่ยนะครับยังไม่มีการยืนยันจากรัฐบาลว่าในฤดูการผลิตปี 2567/68 เนี่ยพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะยังได้รับค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 หรือไม่อย่างไรนะครับอาจจะถูกแปรสภาพมาจากเงินโครงการปุ๋ยคนละครึ่งที่มีอยู่แล้วหรือไม่อย่างไรนะก็มาติดตามกันต่อนะครับแต่ทั้งนี้นะคุณผู้ชมซึ่งในส่วนของสัญญาณนะครับก็ทางด้าน นายชัชวาลนะครับเขากล่าวว่าแต่ก็ยังมีสัญญาณที่ดีนะครับที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้ชี้แจงเพิ่มเติมว่าเงินค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ 1,000 บาทเนี่ยอาจจะแปลงมาจากเงินโครงการปุ๋ยคนละครึ่งที่มีอยู่แล้วในกรมการข้าวกระทรวงเกษตรก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงเดือนมิถุนายนกระทรวงเกษตรได้เสนอโครงการปุ๋ยคนละครึ่งแต่ปรากฏว่าโครงการนี้ไม่ได้รับการตอบรับจากพี่น้องเกษตรกรทำให้โครงการต้องหยุดชะงักลงโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับได้ชี้แจงจะนำเงินงบประมาณ 29,000 ล้านบาทนะครับที่ใช้ในโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ยมาพิจารณาแปลงเป็นเงินค่าเก็บเกี่ยว ต้องรอดูว่าในการประชุมนัดแรกนะครับของกระทรวงเกษตรและนบข.เนี่ยจะมีการหยิบยกเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมเพื่อหารือหรือไม่คำตอบที่ได้รับจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับวันนี้ยังมีทิศทางที่ดีเพราะท่านได้ชี้แจงว่าอาจจะมีความเป็นไปได้และอาจจะนำกลับมาหารือกันใหม่ในที่ประชุมของนบข.และนี่ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆของข่าวนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราฟังท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ชี้แจงเนี่ยก็น่าจะเป็นประมาณช่วงของปลายเดือนตุลาคมหรือว่าอาจจะเป็นช่วงของประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนะเกี่ยวกับในเรื่องของเงินไร่ละ 1,000 บาทนะครับค่าเก็บเกี่ยวข้าวแต่ทั้งนี้คุณผู้ชมยังไม่ชัดเจนนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนยังไม่ชัดเจนแต่ว่านะครับมีการพูดถึงกันมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะสสที่ทวงถามในสภาให้นะครับพี่น้องชาวนาแล้วก็ มีกระบอกเสียงออกมานะครับ รวมถึงทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ออกมาชี้แจงแบบนี้รัฐบาลเนี่ยน่าจะมีการพิจารณาหรือว่าน่าจะมีการหารือกันอยู่แอดมินคิดว่านะเพราะว่าทางด้านนายกสมาคมชาวนานะครับ ยังไปหารือกับทางด้านรัฐมนตรีของกระทรวงเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็เป็นไปได้ว่าในส่วนของเงินไร่ละ 1,000 เนี่ยตอนนี้ก็น่าจะมีการผลักดันหรือว่าหารือกันอยู่เพราะฉะนั้นก็ติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับคุณผู้ชมคือตอนนี้นะครับก็ตอบไม่ได้ว่าจะได้หรือไม่ได้แต่ว่ามันมีทิศทางหรือว่าสัญญาณที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับมาติดตามกันต่อครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสวัสดีครับ